แต่มันมีข้อสงสัยมันมีทริคนิดหนึ่ง
ครับ คือ
ทำไมต้องมีมะนาว
เมื่อกี้เห็นขับออกไปเห็นเหยียบลูกมะนาวทั้งสี่ล้อเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ Honda Maliwan สำนักงานใหญ่นะครับผมก็
ครับผม
วันนี้นะครับเราจะมาพูดนะครับเรื่องอะไรนะครับน้องหิน
วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการออกรถใหม่เกี่ยวกับความเชื่อประมาณนี้ครับผม
ว่าจะต้องทำยังไงบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเพื่อความสบายใจของเราเองด้วยแหละครับผมพิธีนี้เขาเรียกว่าอะไรครับผม
ก็เป็นพิธีนะครับในการไหว้แม่ย่านางรถนะครับผมซึ่งมันจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะที่มีความเชื่อของคนไทยเนาะครับ
อ๋อ ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เรือหรือสิ่งต่างๆที่แบบเป็นยานพาหนะครับเขาก็จะมีแม่ย่านางสิงสถิตอยู่นะครับผมซึ่งก็จะเป็นความเชื่อที่เราสืบทอดกันมาเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลย
ครับ อ่า ครับผม โอเค ครับผมไปดูกันเลยครับผม
โอเคครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาออกรถนะครับผมแล้วมีเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆนะครับมาฝากนะครับผมซึ่งของที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้างครับพี่ช้าง
ก็คือจะมีพวงมาลัยนะครับ แล้วก็พระนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับ ผมที่เราจะต้องเตรียมหลักๆนะครับผม
ครับ ผมมีข้อสงสัยครับ พระกับพวงมาลัยนี่โอเคแต่ทำไมต้องมีมะนาวครับทำไมต้องมีมะนาว
นี่ครับผมอันนี้คือความเชื่ออย่างหนึ่งเลยนะครับ ผมมะนาวเนี่ยนะครับเขาเหมือนว่าถ้าเกิดว่าเรามีมะนาววางไว้ที่ล้อนะครับสี่ล้อทุกด้านแล้วครับแล้วก็ผ่าเพื่อเอาน้ำออกมาเนี่ย มันจะช่วยกำจัดสิ่งชั่วร้าย และจะทำให้โชคดีมีรวยตลอดไปในการใช้รถนะครับผม
โอเค
ครับผม
ครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลองไปวางกันเลยเนาะ
ได้ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตวางนะครับผม
โอเค ครับผม วางสี่ล้อแบบนี้นะครับผม อ๋อ
นะครับอย่าเพิ่งเอาวางนะครับเราก็ตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับ ผมอันดับแรก
ครับ
นะครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะครับเดี๋ยวข้อกล่าวตามนะครับ อิติสุขโต
อิติสุขโต
อะระหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปะทะวีคงคา
ปัทวีคงคา
พระภุมมะเทวา
พระภูมิเทวา
คะมามิหัง
คะมามิหัง
ขมามิหัง
ขมามิหัง
แม่ย่านางเจ้าขา
แม่ย่านางเจ้าขา
โปรดนำพารถคันนี้
โปรดนำพารถคันนี้
ไปดีมาดี
ไปดีมาดี
ใช้แล้วร่ำรวย
ใช้แล้วร่ำรวย
มีแต่ความสุขความเจริญ
มีแต่ความสุขความเจริญ
แคล้วคลาดปลอดภัย
แคล้วคลาดปลอดภัย
ขอให้บุญแห่งข้าพเจ้า
ขอให้บุญแห่งข้าพเจ้า
จงสำเร็จแด่แม่ย่านางรถคันนี้ด้วยเถิด
จงสำเร็จแด่แม่ย่านางรถคันนี้ด้วยเถิด
สาธุ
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 ครับผมอันนี้ก็จะเป็นพิธีกรรมนะครับ ที่ เราจะเริ่มออกรถนะครับ แล้วก็เอาพานนะครับไว้ที่หน้ารถนะครับไว้ตรงกลางเลยครับผม นะครับผมตอนนี้จะเป็นฤกษ์ยามงามดีนะครับ ที่เราจะเริ่มออกแล้ว ตอนนี้เวลาอยู่ที่
11 โมง
11 โมงนะครับผมนะครับ
ครับ
แล้วก็จะเริ่มสตาร์ทรถนะครับผมสตาร์ทรถได้เลย เอาบีบแตร3ครั้งครับบีบแตร3ครั้ง แล้วก็กล่าวคำว่าพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพาดวินาศสันติ1รอบครับผม
ครับพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันติ
โอเคครับผมแล้วก็จากนั้นก็ทำพิธีวนขวาเลยครับผม
โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็มาขอพรนะครับกับรถใหม่นะครับผมก็ ขอให้โชคดีมีชัยครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมไปที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัยเนาะโอเคสาธุ เดี๋ยวเราจะวนออกขวานะครับไปกันเลยนะครับ โอเคก่อนอื่นต้องคาดเข็มขัดก่อน
เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ใช่
Safety first
ไปออกขวานะครับ เมื่อกี้พี่ช้างเขาให้ทริคไว้นะครับก็คือเดี๋ยวเราจะไปซื้อข้าวไปซื้อไข่แล้วก็ส้มนะครับเพื่อเอาเข้าบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเหมือนกับเราเอาสิ่งดีๆมีของกินของใช้เอาเข้าบ้านเหมือนรถคันนี้นำพาแต่สิ่งดีๆให้เรามีกินมีใช้ตลอด
ครับ
เนาะ
ขอแบบความรู้สึกหน่อยครับ วันนี้รับรถเป็นไงครับพี่
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับผมก็เป็นรถคันแรกนะครับที่ได้ออกครับพิธีการก็เพิ่งได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับครั้งแรกในวันนี้แหละครับก็เป็นประสบการณ์ที่โอเคนะครับ
ครับผมขอสอบถามหน่อยครับว่าเมื่อกี้ทำพิธีรับรถไปแล้วรู้สึกไงบ้างครับพี่
ครับ ก็รู้สึกถึงความขลังครับ
ความขลังใช่ไหมฮะ
เรามีความมั่นใจนะครับในการขับ
มีความมั่นใจ
รถออกไปนะครับแต่ต้องเน้นนิดนึงว่าเราก็อย่าประมาทเนาะ
ครับผม
วิธีต่างๆก็เราทำตามขั้นตอนที่ได้ศึกษามา
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมโปรดใช้จักรยานด้วยนะครับ
เฮ้ย
เอาไม่ใช่เหรอ
จากวิจารณญาณ
อ๋อ
แต่มันมีข้อสงสัยมันมีทริคนิดหนึ่งทำไมต้องมีมะนาว
นั่นน่ะสิครับ
สงสัยไหมเมื่อกี้
สงสัยครับ คือเมื่อกี้เห็นขับออกไปเห็นเหยียบลูกมะนาวทั้ง4ล้อเลย
นะครับจากที่ไปศึกษามานะครับเขาก็บอกว่ามะนาวเหมือนกับเป็นการช่วยชำระล้างสิ่งต่างๆก่อนที่เราจะออกรถก็ให้เหยียบก็เหมือนเป็นการล้างล้อรถไปในตัวสิ่งต่างๆก็ทิ้งไว้ข้างหลังเราก็จะเอาแต่สิ่งดีๆออกไป
ครับผมเป็นไงครับพี่ อ๋อ ครับ ครับผมก็เริ่มต้นกันใหม่ครับผม
นะครับ เริ่มต้นกันใหม่ซึ่งถ้าเราไม่ออกรถเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าทำไมต้องใช้มะนาว
ครับผม
ใช่ครับก็คิดแต่ว่าพวงมาลัยหรือพระก็พออะไรเงี้ย
ก็คือ ครับ พิธีไหว้แม่ย่านางก่อนรับรถนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนหนึ่งของคนไทยนะครับ
อ่า ใช่ครับ
ที่แบบเพื่อความสบายใจแหละเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ
ใช่
ก็เราก็ไม่ควรที่จะขับรถด้วยความประมาทนะครับ ผม
ใช่ครับผม
ควรขับด้วยความแบบระมัดระวังนะครับ ผมท้ายแล้วนะครับ ก็ขอฝากช่องด้วยนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม
ติดตาม ครับที่ช่อง AutocorpGroup Official นะครับผมแล้วก็แฟนเพจ Honda Maliwan นะครับผม EP หน้าจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเรา
ก็ต้องติดตามนะฮะ
ใช่
ครับผม
โอเคครับบ๊ายบาย